<laughs>
เดี๋ยวก็ค่าข่าวเสื่อมไม่รุ่นนี้ไม่มีอะไรนะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเอาเรื่องงานก่อนนิด
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละคนเราอะ
อ่ะเรื่องงานก่อนจ้า
นึง โอเคค่ะวันนี้มาร่วมงานเปิดตัวเจ็ตฟิตเนสที่จันทบุรีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับผมเป็นครั้งแรกที่มาอีเวนท์ที่จันทบุรีด้วย ครับก็ปกติก็ ไม่ค่อยได้มาแถบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่ว่าพอมาดูข้างในอ่ะคือ เมื่อกี้คุณเนเขาพาเดินชมใช่ไหมก็แบบว่า เอ้ยผมชอบนะเพราะว่า feeling ดีมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ มันเป็นสาขาที่แบบมีวิวที่แบบเหมือนวิ่งไปด้วยแล้วเห็นภูเขาไปด้วยอ่ะมันก็เออมันน่าเล่นมากเลยที่กรุงเทพไม่มีแบบนี้ไง
เออปกติ
อืม
มันจะเป็นวิวตึกเนาะ
เรา ออกกำลังกายบ่อยมากมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็บ่อยครับประมาณ3วันต่อสัปดาห์เลยก็เรื่อยๆแล้วแต่อาทิตย์ไหนว่างเยอะก็ออกเยอะหน่อยอาทิตย์ไหนมันแบบงานเต็มทั้งอาทิตย์ก็แบบอาจจะต้องออกที่บ้านหรือออกดึกๆอะไรเงี้ย <chuckles> ครับ
แต่3 วันนี้คือต้องได้3 วันต่อสัปดาห์จริงๆเลยใช่ไหมหรือว่าแบบ
เออเรา strict มากน้อยแค่ไหนแบบ
คือมันก็มัน flexible ด้วยเวลาด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ถ่ายละคร2เรื่อง
อืม
แล้วก็มีแบบพวกงานอีเวนต์ต่างๆอีกเนี่ยอย่างวันเนี้ยก็มาต่างจังหวัดก็อาจจะ ไม่รู้จะได้เล่นฟิตเนสหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามจะหาเวลาให้มันได้อะไรเงี้ยเราเล่นที่นี่ได้ไหม
เออเล่นของ
เราเดี๋ยวเข้าไปเล่นเลยแล้วก็กลับบ้านเสร็จเรียบร้อย <chuckles>
อืมแล้วพูดถึงเรื่องถ่ายละครอะตอนนี้แบบมีกี่เรื่องแบบถ่ายกี่วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเต็มคิวก็7ครับแต่ว่า ก็ตอนนี้อาจจะยังเพิ่งเปิดกองทั้งดวงใจจอมกระบี่ด้วยแล้วก็ Good Doctor ด้วยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายครบวันมากแล้วก็ส่วนของ part ดวงใจจอมกระบี่เนี่ยมันก็จะมีแบ่งๆกันแชร์กันหลายหลายคนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายเต็ม 100% แต่ว่าฝั่ง Good Doctor ก็ค่อนข้างถ่ายจะเต็ม 100% ก็อาทิตย์หนึ่งก็3วันอะไรเงี้ยครับถ้าส่วนใหญ่ครับ ก็เยอะอยู่ <chuckles>
เออคุณด็อกเตอร์กดดันไหม ทำมาแบบหลายเวอร์ชันเลย
ก็ ถ้าถามว่าเครียดไหมก็ ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแต่รู้แหละว่าคือเราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเหมือนกับทุกคนก็อาจจะมีความคาดหวังเนาะเพราะว่าแต่ละเวอร์ชันเขาทำไว้ค่อนข้างดีมากอะไรเงี้ยครับอย่างเกาหลีอย่างอเมริกาก็ตามอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันเป็น เขาเรียกอะไร ใครไม่รู้ครั้งที่แล้วใครบอกว่าเป็นตัวแทนประเทศหรืออะไร <laughs> กดดันนะยอมรับแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าตัวเองก็แบบจริงๆก็เป็นแฟน Good Doctor ด้วยแล้วก็แบบว่า คือชอบอะไรแนวๆที่แบบมันคือผมมารู้สึกว่า นานๆอ่ะเมืองไทยจะมี ซีรีส์ที่เกี่ยวกับหมอแล้วแบบมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างแบบหนักไปทางวิชาชีพมากๆสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยคือเรื่องอื่นอาจจะแบบอ่ะ character เป็นหมอ
อืม
แล้วก็อาจจะมีฉากหมอนิดๆไม่ได้เน้น detail ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกที่
อืม
เขาเน้น detail มากๆเพราะฉะนั้นผม ก็คิดว่าคือไม่ได้แบบไม่ได้ไปทำเพื่อแบบเหมือนกับเฮ้ย เราจะไปทำงานของเราแล้วก็จบนะแล้วก็มีการพูดคุยกับเหมือนปรึกษากับทีมผู้กำกับทีมอันนี้ด้วยก็คือแบบว่าเอ้ยพี่อยากได้ให้มันยังไงแล้วก็ ประชุมกับคุยกับทางผู้จัดทางอะไรเงี้ยครับว่าเออจริงๆเราโปรเจกต์เนี้ยเราจะทำขึ้นมาเพื่อแบบ เหมือนกับมันก็เป็นแบบหน้าตาของประเทศเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออทุก detail ผมก็พยายามแบบศึกษาเพิ่มเติมกับฝั่งหมอฝั่งอะไรเงี้ยก็มีการ discuss กันตลอดว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีไหมแล้วก็จะมีทีมคุณหมอจริงๆที่เขาเป็นแบบศัลยแพทย์จริงๆแขนงต่างๆเนี่ยเขามาช่วยคุมการถ่ายทำด้วยก็ทำให้แบบเหมือนกับการถ่ายทำมันสมจริงมากๆแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ของจริงหมดอะไรเงี้ยครับ
เรามีการออกไอเดียไหมคะแบบว่าฉากนี้เอ้ยลองเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไหมเรามีออกไหม
จริงๆตัวผมเองก็ผมเป็นสัตวแพทย์เนาะก็ผมจะออกไอเดียได้ประมาณหนึ่งแบบแต่ว่าจริงๆแล้วก็ผมก็มีการปรึกษาคุณหมอด้วยแต่ด้วย เขาเรียกอะไรด้วยวิธีการทำหรือวิธีการจับนู่นนี่มันค่อนข้างไม่ได้ต่างกันมาก อาจจะมีบางเครื่องที่ต้องให้คุณหมอเขามาสอนผมเองก็ต้องไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมว่าแบบเฮ้ยจริงๆโรคเนี้ยของในบทนะครับเขาก็จะมีเขียนโรคไว้ว่าโรคนี้โรคนี้อะไรเงี้ยจริงๆผมก็ต้องคิดว่าก็คือทำการบ้านเลเวลเดียวกับ หมอที่เขาไปรักษาจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็คือไปอ่านพวกแบบงานวิจัยหรือว่าไปอ่านพวกอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เรามันซึมซับเข้าไปในตัวเราให้มากที่สุดอะไรเงี้ย ด้วย character ของหมอโชนเองด้วยที่เป็นคนที่แบบว่าเป็นเหมือนกับ ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คือหมายถึงว่าค่อนข้างจะ หมกมุ่นกับอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่นหมกมุ่นกับการเรียนหมกมุ่นกับการเป็นหมออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะตัวเขาเองอ่ะจะมีข้อมูลหรือว่ามีความรู้ที่เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้เทียบเท่ากับเขาผมก็เลย <laughs> ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมทั้งของคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ศึกษาไปเยอะแค่ไหนนะหรือว่าแบบว่าทำไปคิวต่อคิวหรืออะไร
ก็จริงๆก็ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆตั้งแต่จริงๆจริงๆจริงๆก่อนที่จะบวงสรวงเนี่ยก็มีเวิร์กช็อปมาประมาณ2เดือนแล้วระหว่างนั้นเราก็เตรียมตัว prepare ทุกอย่างให้พร้อมทั้งฝั่งข้อมูลเองด้วยหรือว่าฝั่งแบบ หรือว่าฝั่งการก็มีเวิร์กช็อปการที่แบบ เขาก็จะพาเข้าไปดูเหมือนกับ ในห้องผ่าตัดจริงๆคุณหมอเขาทำงานกันยังไง feeling vibe ของคุณหมอเขาทำงานกันยังไงว่ามันเฮ้ยมันเหมือนกับแตกต่างจากที่เราคิดมากไหมอะไรเงี้ยครับรวมทั้งคุณหมอคนที่เล่นเป็นเพื่อนๆหมอท่านอื่นๆด้วยอย่าง แพทหรือว่าอย่างพี่บอสพี่อากิโกะอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็เข้าไปดูหมดก็ได้ vibe ร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็จะแล้วก็คุยกับผู้กำกับว่าแบบเขาอยากได้ vibe ประมาณนี้นะในห้องผ่าตัดหรือในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะ vibe ไม่เหมือนกับเรื่องที่ผ่านมาที่ทุกคนเคยได้ดูกัน
เครียดไหมกับบท
คือผม ก็ยอมรับว่าก็เครียดนิดนึงแต่ด้วยทีมงานด้วยต่างๆ environment ต่างๆมันเอื้อต่อการทำเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างวางใจกับทุกอย่างแล้วก็โฟกัสที่ งานของเราเป็นหลักมากกว่า
การที่เราต้องเล่นเป็นเด็กพิเศษเนี่ยเราได้มีเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็จริงๆอย่างที่บอกไปก็มีเวิร์กช็อป เป็นเวลาประมาณแบบ เยอะเหมือนกันแล้วก็มีการแบบ ไปดูน้องๆหรือไปเยี่ยมเยียนน้องๆที่แบบมูลนิธิอะไรครับแต่จริงๆผมคิดว่า พอศึกษาเขาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ เหมือนพวกเราเนี่ยแหละครับจริงๆแต่ว่าแนวคิดเขาอาจจะ แตกต่างจากคนส่วนมาก แต่จริงๆแล้วเขาก็มีความคิดที่ถูกต้อง ในบางอย่างที่เราอาจจะคิดซับซ้อนไปเขาอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าเราและ บางทีเราค่อนข้างเรา
เราอาจจะซับซ้อน
หมาย ถึงว่ามนุษย์เราจะมาค่อนข้างอ้อมค้อมไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างมันเป็นเหมือนสะท้อนว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราเข้าใจเขาและเขาเข้าใจเราอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเราคือคนเหมือนกันเราไม่แตกต่างกันเลยแต่ว่า กลายเป็นว่า คนก็ไปบอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษบ้างเป็นงี้บ้างอะไรเงี้ยก็จริงๆเรื่องเนี้ยเป็นปณิธานของผมว่าผมจะทำไงก็ได้ให้ คนเนี่ยเข้าใจน้องๆที่มีอาการแบบออทิสติก สเปกตรัมมากขึ้น กว่าเดิมเยอะมากเพื่อจะได้แบบว่าจริงๆแล้วผมว่าคุยกับคุณหมอมาคุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่น้องๆออทิสติกเนี่ย มาใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติ มันจะทำให้พัฒนาการของเขาไปได้เร็วกว่าการที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเองอะไรครับก็จริงๆแล้วถ้าคนรอบข้างเข้าใจเขาคุณครูที่โรงเรียนมีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย ผมคิดว่าก็ มันก็ดีมากๆนะกับสังคมเพราะว่าจริงๆน้องๆเนี่ยบางคนแบบเก่งมากๆอ่ะเพราะว่าเหมือนเขาชอบอะไรเขาก็จะ โฟกัสที่ด้านนั้นไปแบบเป็น track แบบคือแบบแล้วบางคนแบบโอ้โหความจำดีมากบางคนชอบวาดรูปเงี้ยโอ้โหวาดคือแบบระดับ ศิลปินเลยอะไรเงี้ยผมไปดูแบบที่เขามีวาดขายกันต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าสนับสนุนเขาถูกทางอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับมันก็มันอาจจะมีแบบ ศิลปินใหม่ๆเกิดขึ้นที่แบบว่าเราก็ ยอมรับกันในสากลได้อะไรเงี้ยครับก็ อยากจะฝากเรื่องนี้กับทุกคนด้วยก็ฝากทุกคนดู Good Doctor ด้วยครับ
งานเยอะขนาดนี้คิวงานละครแน่นอะแล้วคลินิกเราทำไง
คิด <laughs> ก็ต้องทำให้ได้ครับเพราะว่า <laughs> ก็ไม่มีทางเลือกนะ no choice นะก็ด้วยความที่ต้องบริหารด้วยอะไรเงี้ยก็ยังทีมบริหารอยู่แต่ก็ ด้วยความที่เหมือนกับเรามีทีมบริหารหลายคนแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างแบบเหมือนกับ ค่อนข้างทำหน้าที่แทนกันได้อะไรเงี้ยในบางช่วงที่ผมอาจจะ ช่วงนั้นอาจจะงานเยอะหน่อยก็อาจจะต้องฝากพี่ๆช่วย มาเข้ามาช่วยทำในสิ่งที่ ปกติเราต้องทำผมก็อาจจะต้องไปดู part อื่นมากขึ้นอย่างเช่นผมอาจจะต้องดู PR ดู marketing มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใน part ของการที่ลงไปคลินิกเนี่ยก็อาจจะมีทีมหมอมาช่วย support ตรงนี้หรือว่าทีม ทีมแบบดูแบบพวก CRM หรือทีมอะไรเงี้ยก็มาช่วย support อยู่แล้วแต่จริงๆเราก็มีค่อนข้างจะเซตระบบคือผมเองก็ค่อนข้างจะเซตระบบให้บริษัท run ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนเราก็ส่วนผู้บริหารทางผู้บริหารก็จะทำแบบเหมือนกับทำไปทำเรื่อง growth มากกว่าเรื่องแบบแผนอนาคตมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนทีมหลังบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้ว
อ่ะแล้วอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะรักษาจะเป็นคลินิกที่รักษาสัตว์ที่ รักษายากอะไรอย่างเงี้ย
เป็น exotic
สัตว์หายากเออ
เป็น exotic
อันนี้คือยังไง
ผมเหรอ
ไม่ใช่สิ
ผมพูดเหรอ <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้ เราเน้นเคสไว้
ไม่ไม่ใช่ อาจจะเข้าใจกันผิด
อ่าอ่า
ผมอยากรักษาเคสที่มันเป็นเฉพาะทางมากๆแบบว่าแบบที่เมืองไทยยังไม่เคยแบบยังรักษาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเป็นอีกโปรเจกต์นึงอันนั้นยังไม่ได้เกิดตอนนี้คือตอนเนี้ยคือเพื่อนๆสมัยเรียนนะก็แบบมันเราเคยดูเรื่อง
อ่าอ่าอ่า อืม
Hospital Playlist ปะ เนี่ยผมมีความฝันแบบนั้นกับเพื่อนๆอยู่ประมาณ 4-5 คนอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ทุกคนกระจายตัวกันไป เรียนหนังสืออยู่ ส่วนผมก็ฝึกทำงานบริหารไปก็เดี๋ยว
มีเวลาบ้าง
พอทุกคนพร้อมถึงพร้อมด้วยความรู้และ
เวลา
เขาเรียกอะไร ต่างๆทุกคนเรียนจบหรือต่างๆอะไรเดี๋ยว เรามาร่วมทุนกันตอนนี้ก็คุยมีอัปเดตกันเป็นระยะระยะครับว่าแบบเราจะ plan ยังไงแล้ว อนาคตในโลกนี้แบบพวกการแพทย์การอะไรมันมีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยก็อัปเดตกันตลอด
เคสเฉพาะทางนี่คือแบบยกตัวอย่างได้ไหมมันคืออะไรยังไงอ่ะไม่เข้าใจอย่างเช่นการผ่าตัดพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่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 อะไรที่ต้องใช้แบบต้องใช้คุณหมอที่แบบเฮ้ยเขาจบมาด้านนี้จริงๆอย่างเช่นแบบเหมือนกับทำการทำพวกอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบกันในคนก็คือพวกแบบบางทีแบบผ่าตัดกระดูกที่แบบว่ามันต้อง
เฉพาะทาง
ผ่าตัดส่องกล้อง
เฉพาะทางอ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการทำแบบเหมือนกับทำบายพาสทำอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอะไรอะไรแบบเบอร์นั้นเลยคือด้วยความที่ในเมืองไทยอ่ะบุคลากรเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ สำหรับปัจจุบันนะเครื่องมือเครื่องไม้อะไรก็ยังไม่ได้พร้อมเท่าของโรงพยาบาลคนอะไรเงี้ยก็จริงๆผมก็อยากให้มันมีเหมือนกันเพราะว่ามันมีเคสอยู่แต่ว่าคือจริงๆแล้วบุคลากรหรือว่า พวก support เรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอนาคตอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับกับเคสที่มันเกิดขึ้นแล้วบางทีน้องหมาก็ อาจจะได้รับการแบบทรีทเมนต์ที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อยากถามเรื่องบ้านอะที่ไปออกรายการของหมอฤทธิ์ <laughs> อ่ะแก้ข่าวหน่อยเร็วคนเข้าใจผิดเยอะอยู่นะ
ผมไม่ได้ซื้อนะ ทุกคน ผมไม่ได้รวยขนาดหมอฤทธิ์นะที่จะใช้เงินวันหนึ่ง100 ล้านอะไรเงี้ยผมไม่ได้ขนาดนั้นนะ
โดนมันโดนป้ายยาไม่สำเร็จใช่ไหม
<laughs> ไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนขายมันขายไม่เก่งไงถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง
รู้แต่ว่าอยากให้มาอยู่ด้วย
<laughs> ใช่ก็คือเขาเหงาแหละเหงา
อืม
แล้วก็อยากหาเพื่อนบ้าน
บอกเขาย้ายบ้านดิ
แค่นั้นเลย ผมก็บอกว่าพี่ก็ซื้อมันไม่ต้องแพงมากสิพี่เออติดหรูไง <chuckles> พูดเล่นนะพูดเล่น ไม่มันไม่ใช่จังหวะที่เราจะเออ ที่เราจะนั่นด้วยแหละขยับขยายด้วยแหละคือเขาอาจจะแบบว่า มันเป็นจังหวะที่แบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องมีบ้านแล้วว่ะเพราะว่าเขาเองเขาอยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหม
อ่า
เขาก็อาจเขาก็มีบ้านที่กรุงเทพหลังนึงแต่ว่าอันนั้นมันก็ทำเป็นคลินิกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเออไม่อยากให้ที่ทำงานกับที่บ้านมันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปซื้อบ้านใหม่ แต่ผมไม่อะผมเป็นเด็กกรุงเทพ <chuckles> ผมมาอยู่บ้านอยู่แล้วจะให้ผมซื้อบ้านทำไม <chuckles> ผมก็อยู่ให้แม่ทำกับข้าวให้กินแล้วก็
อ่า
แล้วชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไร
อยู่กับแม่ไป
ถ้าผมไปอยู่คนเดียวเนี่ยผมก็ต้องทำหลายอย่างเลยนะต้องซักผ้าด้วยตากผ้าด้วยอะไรเงี้ยขี้เกียจไง
เออเออ
<chuckles>
ก็คือไอ้ที่ plan ว่าจะซื้อบ้านก็คือยังไม่มี
ยัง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 แต่ก็เคยมีคุยกับคุณแม่ไว้เพราะว่าเหมือนที่บ้านก็รู้สึกว่าเอออยากขยับขยายเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เก็บตังค์อยู่เก็บตังค์อยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ก็เลยเก็บตังค์อยู่ <laughs>
ก็เลยออกงานเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ก็นี่เราทำงานหนักมากนะเพราะว่า
อีเวนต์ทุกวันเลย
เป็นหนี้หรืออะไรไม่รู้งงเหมือนกัน <chuckles>
ตั้งเป้าไว้ไหมว่าแบบเราจะต้องทำงานไปจนถึงเมื่อไหร่เราถึงจะแบบ
พอ
ไม่มีนะคือผมอะอาจจะ คือไม่ได้ plan แบบ strictly ว่าเอ้ย เฮ้ยอายุเท่านี้ฉันต้องอย่างนี้นะอันนี้ต้องอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือเราก็คือหลังจากโควิดมาเนี่ยผมว่าเหมือนก่อนโควิดอะเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องทำอะไรเป็นแบบแผนทุกอย่างนะแต่ว่าพอโควิดปุ๊บมันทำให้เราความคิดมันเปลี่ยนอะคือความคิดมันเปลี่ยนก็คือการเราควรไม่ประมาทมากกว่า เพราะว่าคืออะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เดี๋ยวมีนู่นนี่เอาเดี๋ยวล่าสุด ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องแบบ ที่มันเศรษฐกิจก็แบบถดถอยทั้งโลกถูกไหมอะไรเงี้ยน้ำมันขึ้นราคานู่นนี่ต่างๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเออจริง ๆแล้วเราต้องแบบเหมือนเราต้อง play safe ประมาณนึงเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตหรือการใช้เงินอะไรเงี้ย ก็จะพยายามให้ตัวเองพร้อมก่อนแล้วกันที่ จะทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่า safe อะไรเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปจ้า
ไปไหนหมดแล้ววะ
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ่านไปหลับกันหมดแล้ว
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป